มาเก็บกัน ยายขึ้นบันไดมาเด้อนี่ เก็บให้ดูหน่อยนึง เก็บเอง เก็บเองไม่เป็นไร แต่ถ้าไปเก็บในสวนเขาต้องนี่ เก็บขายมันต้องเก็บอย่างนี้ มันแพงเพราะว่าเก็บลำบากนั่นแหละ มันถึงแพง นี่เพื่อนๆ เข้าบ้านไปคลุกพริกน้ำปลามาเด้อ อันนี้พริกน้ำปลาเด้อ อร่อย อร่อยกว่า อร่อยกว่าน้ำปลาร้า สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเลี้ยงไก่ <laughs> มาเลี้ยงไก่ ไม่ใช่หรอก ยายจะไปเก็บเชอรี่เปรี้ยว ผ่านดงเคอเรน เดี๋ยวจะเก็บเคอเรนไป เก็บเคอเรนไปหมักไวน์ จะเอาเคอเรนสีแดงกับเคอเรนสีดำผสมกัน หลังไอ้ที่เหลือจากการทำแยมเมื่อวานเนาะ อันนู้นครึ่งกิโล จะเอาอันนี้ครึ่งกิโล จริงๆ ยายจะไปเก็บเชอรี่เปรี้ยว เดี๋ยวก่อน ขอเก็บอันนี้ก่อน สักครึ่งกิโล เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ ไปทำน้ำผลไม้ ไปแช่แข็งไว้กินตอนไม่มี ว้าย พูดถึง อยากเด้ เปรี้ยวปากแล้วอ่ะเนี่ย ไม่ได้เอาพริกเกลือมา คลุกพริกน้ำเกลือน้ำปลานี่ไม่เข้ากับปลาร้าเด้อ อันนี้ต้องพริกป่นน้ำปลา คลุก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  โอ้โห น้ำตาล ว้าย พูดแล้วก็อยากแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อน เก็บสักครึ่งกิโลก่อน เดี๋ยวกลับ <laughs> เดี๋ยวเก็บสักครึ่งกิโลก่อน เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาน้ำปลาพริกป่นมาก่อน นี่จะมาคลุกตรงนี้แหละ ให้แดดร่มลมตกก่อน ตอนนี้โอ้โห ร้อน เหงื่อแตกเลยนี่ เอาสักครึ่งกิโล อันนี้ยายปล่อยธรรมชาติมากเลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้อะไรเลย มันก็เลยพวงไม่ใหญ่ ในสวนผักเห็นไหม มันพวงใหญ่กว่านี้ เอ้ย สีสวยเนาะ เก็บมันไม่เท่าไหร่หรอกเก็บเพื่อนๆ แต่เวลาจะไปไอ้นั่นไง ต้องไปนั่งรูดออกเนาะ มันเสียเวลา เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง โอ้ ได้ละมั้งครึ่งกิโลนี่ ไปหมักเหล้า มา เก็บกัน ยายขึ้นบันไดมาเด้อนี่ เก็บให้ดูหน่อยนึง เก็บเอง เก็บเองไม่เป็นไร แต่ถ้าไปเก็บในสวนเขาต้องนี่ เก็บขายมันต้องเก็บอย่างนี้ มันแพงเพราะว่าเก็บลำบากนั่นแหละ มันถึงแพงเนาะ อันนี้เก็บเองเราดึงมาเลยนี่ มันง่ายดี 6 โมงครึ่งแล้วก็ยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆ ให้ยายเก็บแป๊บหนึ่ง ให้ยายจะเก็บคนเดียวแล้ว อันนี้เก็บมือข้างเดียวเนาะ เอ๊ะ เก็บเชอรี่ไปมองเห็นไก่ มาไกลแท้ ไม่กลัวบ่ เอ้ย นี่นะคะ ได้หนึ่งกระป๋องเต็มๆ กี่กิโลละเนี่ย ฮะ ยังไม่หมดหรอกเหลืออีกไม่เยอะหรอกได้ประมาณครึ่งกระป๋องมั้งเดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังเก็บไปทำขนมด้วยเนาะ นี่ เมื่อกี้นึกได้ตอนเก็บไอ้นี่อยากกิน คลุกน้ำปลา ไม่เอาแล้วเดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนี่เก็บไปเผื่อ กินอันนี้ก่อน ไอ้แดงๆมันกินบ่อยแล้วอันนี้ยังไม่ได้เคยกิน เคยกินแต่จิ้มปลาร้าเดี๋ยวจะคลุก น้ำปลา ไป เหลืออยู่แต่ก็ไม่เยอะเดี๋ยวไปเก็บไปทำขนมรอบหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็แช่เนาะ ปีนี้ไม่ได้ดองเหล้าปีนี้โอ้ยังเหลือต้นเล็กทางโน้นอีกดีมาแต่ต้นเล็กก็ไม่เยอะหรอกปีที่แล้วเก็บได้ตั้งหลายกิโลปีนี้ถึงกิโลหรือเปล่าไม่รู้ นี่เพื่อนๆเข้าบ้านไปคลุกพริกน้ำปลามาเด้ออันนี้พริกน้ำปลาเด้อ พริกป่นน้ำปลาน้ำตาล ว้ายว้ายว้าย มาเด้อกินกัน มาเพื่อน กินของเปรี้ยวก่อนแล้วค่อยไปทำงานต่อ ทำสวนต่อ อร่อย อร่อยกว่า อร่อยกว่าน้ำปลาร้า เพื่อน ปลาร้าต้องกินกับ แอปเปิ้ล เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยอันเนี้ย คลุกพริกน้ำปลา เปรี้ยวเพื่อนๆ ต้องสดน้ำด้วย มี FC บอก น้ำลายไหลตามยายเข้าใจเลยเพื่อนๆไปตอบคอมเมนต์ตัวเอง คลิปที่แบบ กินของเปรี้ยว ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่กัดแอปเปิลหรือรูบาร์บหรืออะไรเงี้ย ดูคลิปของตัวเองก็น้ำลายไหลตามเหมือนกันแหละเพื่อนๆ <laughs> ตอนมันไม่มีเนาะ ไปตอบคอมเมนต์เนาะก็ไปเปิดคลิปดู FC บอกน้ำลายไหลตาม วันนี้ <laughs> ไม่ได้หาแบ็คกราวด์แบ็คอะไรเลย ยายไม่ได้ใช้ไมค์เด้อ ซื้อมาใหม่ลืมแล้วอะ ไม่เคยได้ใช้ เสียงปกติเสียงจากโทรศัพท์นี่แหละ เสียงที่ยายกิน เสียงอะไรก็แล้วแต่ บางทีเนาะ กัดแอปเปิลอะไรเนี่ย มันดังเนาะเพื่อนๆเนาะ เออ แสดงว่าโทรศัพท์มันดี วันนี้ไม่กรอบเด้อ แต่ว่าเปรี้ยว พูดถึง ทีหลังแกะเม็ดออกดีกว่า ค่อยกิน มันได้กินง่าย ฉ่ำๆมากเลยดูดิ อันเปรี้ยวหมดแล้ว อันหวานหมดแล้ว เชอรี่หวานหมดแล้ว อร่อยอะเพื่อน ฉ่ำๆ ต้องแกะเมล็ดออก ถึงกินได้ เดี๋ยวกินเสร็จก็ไปหาหญ้าให้กระต่าย รดน้ำผักก็เข้าบ้าน ชีวิตประจำวันของยายอย่างนี้เลยเนาะ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆ กลับเข้าไปก็ไปล้าง ใส่ถุงแช่แข็ง แต่ตอนนี้เดี๋ยวขอทำงานในสวนก่อน ยังสว่างอยู่เนาะ บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ